อะไรเนาะมาขุดทำรังเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองเนี่ยเข่งเข่งแม่เข่งแรกนี่โดนขุดรอบโคนต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเบ้าเบ้าเลย ดีที่ต้นเขาไม่โค่นนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ทำให้ไหลที่แม่ดอลล่าขุดดูเมื่อวันก่อนเนี่ย ทั้งที่กลบดินแล้วนะคะ กระเด้งขึ้นมาค่ะ จะต้องขุดไหลพวกนี้เอาไปชำนะคะเพื่อนๆเสียดายเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่ดอลล่าจะพามาดูซิว่าการขุดของสัตว์ที่มาอาศัยจะมาอาศัยในเข่งแม่นี่ เขาขุดให้ความเสียหายแก่ต้นถุงเงินถุงทองเราหรือไม่นะคะ ไปชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พอฝนตกหนักๆนะคะเพื่อนๆ เข่งที่ปลูกถุงเงินถุงทองต้นแม่เข่งแรกเนี่ย มีรอยขุดของสัตว์ฟันแทะนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นหลุมเลยนะคะ เนี่ยแม่ดอลล่าเกลี่ยๆดูว่าเขาขุดหาอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็มาเจอเนี่ยค่ะ มาเจอไหลของถุงเงินถุงทองนี่ออกเพียบเลยนะคะ เนี่ยกำลังแบบ ตุ่มๆอย่างเงี้ยก็คือจะออกหน่อนะคะเพื่อนๆ แล้วเป็น ตัวนี้คือเป็นไหลที่แม่ดอลล่าทำคลิปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ตัดไปชำนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมาทั้งที่เอาดินกลบไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ร่องรอยน่าจะเป็นอึ่งอ่างหรือว่าคางคกค่ะเพื่อนๆ ทำไมเขาไม่กลัวยาง เอ่อของถุงเงินถุงทองก็ไม่รู้นะคะ เขาอาจจะหลบฝนนะคะ เพื่อที่จะทำ ซุกใต้ดินนะคะ เพื่อนๆเขาก็เลยเกลี่ยออกมา ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรค่ะ แต่ว่า ก็ต้องหาดินมากลบไหลไว้นะคะ เพราะยังไม่ต้องการที่จะตัดไปชำตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ สัตว์ก็ชอบมาเกลี่ยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้พรุ่งนี้คงได้ตัดไปชำแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า นี่ค่ะ เขาออกแขนง ของไหล ไหลเดียวกันนะคะ ออกแขนงมาเนี่ยค่ะ ก็ต้องตัดไปชำแล้วนะคะ ตัวนี้ก็โดนขุดเหมือนกันค่ะ เนี่ย เป็นเบ้าเป็นเบ้าเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆเนี่ยแม่ดาร่าก็เคยมาส่องดูเจอคางคกนะคะ คางคกตัวใหญ่ๆนะคะ เขามาเกลี่ยแล้วก็เหมือนจะทำเบ้าอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ เข่งนี้ไม่โดนนะคะ เข่งนี้ไม่โดนค่ะ เนี่ยค่ะ ยังอยู่ดีอยู่นะคะ ก็ บริเวณนี้ถ้ามันเน่าแล้วนะคะ ลอกออกได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ระวังยางนะคะ ถ้าเขามียางก็ ให้เขาเน่าก่อนค่ะเพื่อนๆค่อยเอาออกนะคะ แล้วก็หน้าที่ของเราต่อไปก็ต้องหาดินมากลบโคนต้นนะคะ เพื่อที่จะให้รอบวงของเขาเนี่ยเกิดไหลขึ้นมาค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ถุงเงินถุงทองแค่นี้แหละค่ะ มันไม่มีอะไรมากนะคะ เลี้ยงก็ง่ายโตเร็วด้วยใบสวยด้วยนะคะไหลดกด้วย ตั้งแม่แค่ต้นเดียวก็จบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ต้องหาดินมากลบนะคะกลบ ให้ถึงบริเวณนี้เลยพูนดินขึ้นนะคะแล้วไหลของเขาก็จะออกมาเป็น ไหลยาวๆแบบนี้นะคะหรือเขาอาจจะเกิดหน่อเป็นหน่อแบบนี้เลยนะคะอยู่ข้างๆกับ ลำต้นของเขานะคะเพื่อนๆ ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่ค่ะ อีกประมาณสองข้อมือนะคะสามารถที่จะกบโคนต้นของถุงเงินถุงทองขึ้นมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยังรู้สึกคันนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้จับอ่ะ ถ้าจะคันก็คันให้สุดค่ะ <laughs> ซาดิสนะคะ เมล่านี้เป็นอะไรที่แบบ ทำอะไรต้องทำให้สุดค่ะ ถุงมือก็มีนะคะไม่ใส่ เนี่ยค่ะ ตัวนี้หัวของเขานะคะเพื่อนๆหัวหัวใหญ่ค่ะถ้าผ่านี้ได้ โอ้ ได้ถุงเงินถุงทองนี่เพียบเลยนะคะเพราะตา ตาหน่อนี่ตาไหลนี่ถี่มากๆเลยนะคะ อย่ามาขุดอีกนะตัวเองเดี๋ยวต้นโค่นนะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ ใบใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเศียรนาคราชนะคะที่ปลูกในกระถางแล้วก็เกิดหน่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าหน่อของเขาเนี่ยเริ่มให้ใบที่สองแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีหน่อเพิ่มนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ใบแรกนะคะใบที่สองก็คือนี่ค่ะหลอดใบใหม่นะคะ ต้นก็ จะเกือบเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆเกือบเกือบหนึ่งเม็ดแล้ว เนี่ยค่ะ เขายังโยกอยู่เลยนะคะ ต้องหาดินมากลบเพิ่มค่ะรอให้หน่อตัวนี้สูง สูงกว่านี้หน่อยนะคะแม่ดอลล่าจะหาดินมากลบเพิ่มนะคะถ้าสัตว์ฟันแทะหรือว่าพวกคังคกมาขุดเนี่ยรับรองโค่นแน่นอนค่ะเพื่อนๆดีที่เขา ไม่ขุดกระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ็ดแปดเดือนนะคะอายุต้นก็ให้หน่อแล้วค่ะเพื่อนๆส่วนต้นที่เอาลงดินเนี่ย ยังไม่เห็น การให้หน่อของเขานะคะยัง ยังโตได้อีกนะคะเพื่อนๆโตช้ากว่าอยู่ในกระถางนะคะแต่ว่าเขาก็โตนะคะไม่ตายค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนเข่งแม่นะคะเดี๋ยวไปดู กระถางแม่ของเศียรนาคราชนะคะว่าเขามีหน่อเกิดขึ้นหน้าเข่งหรือไม่หน้ากระถางหรือไม่นะคะไปดูกันเลยค่ะ เศียรนาคราชกระถางแม่นะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่แม่ดอลล่าเก็บไข่ของเขาได้ประมาณสี่ฟองนะคะฟองใหญ่สองฟองฟองเล็กหนึ่งฟองแล้วก็เอามาฝากไว้ในกระถางกวักมรกตนะคะได้ หน่อของถุงเอ๋ยเศียรนาคราชเนี่ยมาสองหน่อนะคะเพื่อนๆแยกออกใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ กำลังงามค่ะเพื่อนๆ นี่เลย คือตอนแรกต้นนี้จะได้หลายใบกว่านะคะต้นนี้ต้นเล็กกว่า ต้นนี้กลับมาแซงแล้วค่ะเพื่อนๆแผลกว้างกว่านะคะ นี่ค่ะ ได้แดดร้อยนะคะเพื่อนๆไม่กลัวแดดค่ะ ยิ่งได้แดดยิ่งสวยนะคะได้แดดตั้งแต่การย้าย ย้ายหน่อลงถุงดำวันแรกเลยนะคะเพื่อนๆฉะนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆท่านไหนได้เศียรนาคราชสองต้นนี้ไปเนี่ยเลี้ยงแดดร้อยเลยค่ะรับรองสวยแล้วก็โตเร็วนะคะ เดี๋ยวแม่ลาล่าพาไปมุดดู บริเวณกระถางเขานะคะ เมื่อกี้แม่ดาล่าขุดลงไปนะคะเจอหน่อของเขาเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ น่าจะได้หลายๆหน่อนะคะตอนนี้คือเห็นแค่หนึ่งหน่อค่ะ เดี๋ยวพามุดลงไป ในดงชบาเมเบิลนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะชบาเมเบิลเนี่ยปลายฝนต้นหนาวนะคะเขาก็จะเริ่มให้ดอกแล้วนะคะ ดอกของเขาอ่ะจะบานตั้งแต่ประมาณตีสี่นะคะเพื่อนๆจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะเป็นดอกที่สวยมากๆเลยรับรองเพื่อนๆได้ชมแน่ๆค่ะ ความอลังการของ ชบาเมเบิลนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้ากลบดินถึงบริเวณนี้รับรองแบบได้ได้ไหลได้หน่อเยอะเลยนะคะเพื่อน ก็ว่าจะว่าจะอยู่นะคะ แล้วถ้าตัดต้นแม่ของเขาแล้วก็เอาไปผ่านะคะ ผ่าหัวของเขาไปชำเนี่ยคงได้เศียรนาคราชเนี่ยเยอะนะคะเพราะว่าตาหน่อเนี่ยเกิดขึ้นนี่ค่ะเพื่อนๆทุกกาบใบเลยนะคะ แต่เมื่อเราไม่หาอะไรมากลบนะคะเหมือนเขาจะเจริญเติบโตอยู่นะคะแต่ว่า ก็เหมือนช็อกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหน่อค่ะหน่อของเศียรนาคราชนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งหน่อนะคะ ก็หวังว่าเขาคาดว่าเขาคงเริ่มทยอยออกหน่อนะคะเพราะว่าไหลของเศียรนาคราชเนี่ยออกมาชนขอบกระถางแล้วเขาก็ต้องมุดกลับนะคะเพราะว่ามันไม่มีที่ไปเนาะไม่มีรูเหมือนเข่งนะคะ ยังไงเขาก็ต้องเกิดหน่อแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นนะคะเดี๋ยวกลบไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆก็มีพวกสัตว์ฟันแทะนะคะ มาหาอยู่หากินแถวนี้เหมือนกันค่ะก็ต้องคอยดูนะคะว่า อ่า เขาขุดลึกหรือเปล่าเดี๋ยวต้นไม้ของเราจะโค่นเอาเพราะว่าต้นเขาสูงใหญ่แล้วก็ใบหนาหนักนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ คือ ทั้งเศียรนาคราชทั้งชบาเมเบิลนะคะ ทั้งไม้ใบไม้ดอกนี่โตเอาโตเอาค่ะ ห้องพักของแม่ดอลล่านี่ก็จะเป็นดงอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละ ส่วนบริเวณกระถางด้านหน้านะคะ ด้านหน้าห้องพักเนี่ยยังยังไม่มีรอยขุดนะคะเพื่อนๆยังไม่มีรอยขุดของสัตว์ฟันแทะหรือพวกคางคกพวกกบพวก หนูทั้งหลายนะคะ ยังไม่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ดินเขายังเสมอกันอยู่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับเขาค่ะ ปล่อยให้ เขาเจริญเติบโตไปแล้วก็ให้หน่อที่เกิดขึ้นบริเวณหน้ากระถางเนี่ยเติบโตต่อไปนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่หน่อนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ เมื่อวานเพิ่งได้หนึ่งใบนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ออกอีกแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะ ช่วงหน้าฝนก็จะมีพวก สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมารบกวนต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ถ้าตัวไหนพอรับได้เราก็ไม่ต้องไล่เขาก็ให้เขาอยู่อาศัยไปนะคะ เราก็หาวิธีแก้ปัญหาไปนะคะ ตัวไหนที่ รับไม่ค่อยไหวอย่างพวกเพลี้ยแป้งนี่คือต้องตัดใบทิ้งไม่งั้นก็บี้เลยค่ะเพื่อน บี้เลยนะคะ มองเพ่งเลย ก็แล้วแต่ วิธีจัดการของแต่ละคนนะคะ อย่างแม่ดอลล่าเนี่ยก็ถ้าเจอเพลี้ยแป้งเนี่ยส่วนมากก็จะตัดใบของ ต้นไม้ที่โดนเพลี้ยลงเนี่ยไปทิ้งไกลๆนะคะ แต่ถ้ามันเยอะจัดแล้วก็ มันโดนมืออย่างเงี้ยก็ เป็นเรื่องสุดวิสัยนะคะ เขาอาจจะตายได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมา ชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ